สวัสดีครับพี่น้องพบกับโลโก้ Official มาเช้านี้เราจากที่เราแบบเต้ยลาเสร็จแล้ว ชุดเอียงต่างๆเขาก็สิเอาแบบลงล่างให้เบิดนะครับ เนาะพี่น้อง ขออนุญาต แกะหัวออก
เอาแคบหมูเข้าไปใส่ถุง
แกะอย่างเอาไปกิน
เดี๋ยว
มันมาหาลากินเบิดละ
โอ้
หัวมอนเราก็จะใส่กล่อง กล่องนี้นะครับโอ้วันนี้ขอบคุณกำลังใจหน้าเวทีมื้อนี้มานหมานพี่น้อง มื้อนี้มานหมานเด้ครับ
เจ้าคือหมาข่อยคือบ่
ป๊าดมื้อนี้หมาน ป่ะ
จะได้ยิน
พี่น้องมื้อนี้หมานแฮงครับหน้าเวทีเด้อสิได้จักบาทแล้วคนสมนำเบิ่ง
เป็นอาหารเคิง
มานหมานครับสามร้อย หนึ่งสองสาม สี่ห้าสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยหนึ่ง สองสามสี่ห้าเจ็ดร้อย ป๊าดได้ตั้งแปดร้อย ป๊าดพี่น้อง ขอบคุณหน้าเวทีเด้อครับเพิ่นหักโลโก้อยู่ตัวนี้พุดะ แปดร้อยนะครับทิปหน้าเวทีวันนี้
ข้อยก็ได้บ่หลายส่ำเจ้า
พี่น้องหักโลโก้อยู่ตัวนี่พี่น้องทางสปป.ลาว
พี่น้องสพี่น้องสปป.ลาวหลายเด้มื้อนี้
พี่น้องทางสปป.ลาวพี่น้องทางหนองคายขอบคุณนะครับผมไม่น่าเชื่อว่า แต่ตั้งแต่เปิดออกฤดูกาลมาวันนี้นะครับได้ทิปเยอะมากแปดร้อยบาทพี่น้อง ขอบพระคุณนะครับผม
สวัสดีพี่น้อง
สาธุ เฮงๆปังๆเด้อพี่น้องพอได้ค่าน้ำมันครับ ป๊าดมานมานมานใส่กระเป๋าไว้ก่อน อืม นี่เราก็จะเอาใส่ในลังไป น่าจะมีฝาปิด เออส่วนอันนี้ก็ใส่ใส่ในนี้เลย ดำไปแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวขอเอากระเป๋านี่ไปใส่รถกันเด้อ จะมีหยังใส่หนีบ่
บ่
ไปกันพี่น้อง
พี่น้อง หลายสิ่งหลายอัน จักยังเป็นหยัง
นี่เหลือตรงนี้
เอ๊ะ
เหลืออยู่ยังไม่ได้แล้ว
จักยังเป็นหยัง
เปิด ยังเหลือผืนหนึ่งอยู่ประมาณนี้ครับเก็บเลย
อ่าที่
เออ
เก็บใส่ลัง
ไปซักให้เบิด
อันนี้เราจะชุบเพชรไปซักให้หมดเลย
สวัสดีแม่อมราพรนะครับ พี่น้องหลายเลย
ถ้ามีดอกเบื้องหน้าเวที คนนอนเต็มอยู่ว่าในกลับอุ๊บ คือพี่น้องอันนี้จะไปซักนะครับเราก็จะยัดยัดไปก่อน ก็จะได้ซักหมดเลย ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องหน้าก็สิ หน้าก็สิเก่าเก่าแหน่ เพราะว่าเราเต้ยลาเนาะ เราเต้ยลาลงมาแล้ว ยามมื้อเช้ามันก็สิเก่า ป๊าด จักสิอิหยังแหน่พี่น้อง หลายคักหลายแหน่ หลายสิ่งหลายอัน กระจก ยังเหลืออีกเด้อพี่น้อง ชุดพกชุดเพชร อึ๊บ นี่เราก็เอาขึ้นตรงนี้ก่อน ใส่นี่ พวกตรงที่เราก็ต้องเก็บเอา นี่ก็ใส่ในนี้ ไม่แขนผ้าก็ต้องเอา ชึบ สายเชือก แล้วก็จะซื้อไปซัก อึ๊บ ขออนุญาตนั่งจากข้าวพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ นี่ วินพี่น้อง ช่วงนี้ร้องเพลงเต้ยลาวินแบบ ลืมเนื้อไปเลยแหม โลโก้วินหัว หมุนนะ ฟ้อนหมุน วินจ่อย ตอนเต้ยลาฟ้อนหมุนหลาย ลืมไปเลยนะครับ เบลอไปเลยอ่ะ ร้องทุกวันอ่ะ เบลอไปเลย คือถ้าเปิดพัดลมอย่างงี้นี่เนาะ ข้อยนำมักส้มผู้ใดเนาะมาให้ขอบคุณหมากส้มนะครับ ไม่สู้กิน ปลั๊กไฟก็สิถอดเก็บไป เหมือนกัน โอ้ตาย ปลั๊กฟืนปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟปลั๊กฟืน เอาเขียนไอ้นั่นนี่ เดี๋ยวยังเดี๋ยวจะไปซัก ปึ๊บ ปืนแล้วสุดอ่ะ อันนี้จะเอาขึ้นรถ ถอยได้รถ ว่า เนี่ยก็ ยัดลงไป
อ๋อขออยากส่ง แล้วนอนเดี๋ยวฝาก ดีซี แล้วข่าวเธอ
มาพี่น้องมาทางนี้ไปเลย ชึบนี่คือเสียลงนี่ เอ้าฝามันดิก็เป็นแนวนี้ ฝาไม่เป็นไร นี่เราก็ออกแบบเอง ลังใส่ขวด ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก่อนหน้ามันคือปะเนี่ย
ไม่รู้อะไรบ้าง
ปิดได้บ่น้อพี่น้อง
อันไหนที่เอาไปใส่รถกลับบ้าน แล้วอันนี้
อันนี้เราไปขึ้นรถเรา
อันนี้บอกคือ
นี่บ่
เอามันก็ปิดไปลง
โอเค ผู้จัดการไอ้
ผู้จัดการส่วนตัวนี่
ผู้จัดการส่วนร่วม
ครับ เพื่อเป็นผู้จัดการส่วน
ผู้จัดการส่วนร่วมพี่น้อง เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวพบพอกันนะครับ